เรียบ เอา ตามระเบียบพัก
ตามผมตลอดนะ
เข้า2 ทุ่มแต่นี่ว่า
11แล้วใครอีกอันหนึ่ง ทุเรียนเจอทวิต อะไรเนี่ย ที่เราบอกมาเช้า9
ตามไป คุณนั่งแท็กซี่มาก็ได้
เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์
แขวน
ไม่เจอครับ ครับ
เนี่ยผู้หญิงเขาไปทำอะไรคะ
มนแขวนของเธอ ชื่ออะไรน้องเขาบอกแฟนแต่เขาไม่ยอมรับเขาบอกว่าแฟนเขา
อ๋อนี่เป็นแฟน
เป็นแฟนคนที่โดนยิงตายที่เมื่อกี้
แฟนเป้าหมาย
เป้าหมาย
แฟนเป้าหมายอันนี้คือเสพเฉยๆนี่ไม่ใช่เป้าหมายแต่เป็นแฟนเป้าหมาย
ครับ
แฟนตายไปแล้วเอาจริงๆอะแฟนคนที่เป้าหมายนี่คือตายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรก็ไปทำประวัติแป๊บเดียวเนาะ
เดี๋ยวไปที่ เขารอตรงสลิงใช่ไหม ใส่ไว้งั้นน่ะ
รอใครบอกลูกชายมาไม่รอ